ดีครับสวัสดีครับพ่อ
เอา
ได้ยินมาว่านะครับพ่อมีสูตร10หลัก10นี่เข้าทุกงวดเหรอครับพ่อ
มันเข้าทุกงวดแล้วอยู่นั่นน่ะ
โอ้กี่งวดเนี่ยเดี๋ยวผมนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10งวด
นับมึงด้วย มันมีต้องมีใบลอตเตอรี่มาเบิ่งเบิดคู่งวดนี่เขาต่อยออกมาเขาที่เขามาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อันนี้สูตรนี้ยังไม่เคยเปิดเผยไหมพ่อ
บ่ได้บอกบ่ให้ผู้ใดมาได้เขาจะจับออกมา
ครั้งแรก เข้ามาแล้ว10งวด
เอาเฮ็ดไว้คู่งวดคู่งวดไปยืมหนังสือเขามาเฮ็ด
เออ
เพราะว่ายืมเอาหนังสือที่เขาตรวจลอตเตอรี่นี่
ครับ
เลข6ตัว ถ้าเขาจำเลข6ตัวได้มันจะถูกนะก็ได้มันมีหม่องแก้มของเขาอยู่
มันเป็นเลขหลักสิบ
มันเป็นเลขหลักสิบ
สามารถมาบนหรือล่างครับพ่อ
มันเป็นเลขบนเลขบนมาได้เป็นทุกงวด
อันนี้บน ล่างมีโอกาสมาไหม
แต่ว่าล่างมีโอกาสมาได้คืออันล่างมันไม่มี6แน่นอนเลขอยู่นั่น
โอ้
เบิ่งหมู่มันอยู่นั่นมันติดล่างตัวนึงอยู่ท้ายหมู่มันอยู่ติดล่างตัวนึงอยู่นั่นแม่นว่า
ครับ
ส่วนมาก2 3ตัวมันสิเป็นเลขสิบบนตัวนึง0 2 4
สูตรนี้ห่วงไหม
นะ
สูตรนี้ห่วงไหม
มันก็บ่ได้ห่วงแต่ว่าเฮาก็ เพราะว่าเฮามันบ่มีตัวที่มาประกาศดูๆเฮาเบิ่งเอาคันเฮาสิเฮ็ดดอกเฮาก็ต้องไปยืมเขามาก่อน
โอ
เฮาให้เบิ่ง
้ เอ้ามันเป็นเลขหนังสือเหรอครับหรือว่าพ่อคำนวณเอง
บ่แม่นมันเป็นเลขลอตเตอรี่แหม
อ่าครับผม
แล้วลอตเตอรี่นี่มันรางวัลที่1 6 ตัว
อ๋อ อ๋อครับผม
แต่ว่าคนบ่ใส่ใจเบิ่งมันสิบ่รู้เรื่อง
แล้วเรามาคำนวณเอา
ว่าคำนวณเอาเบิ่งแต่ละงวดเฮาเขียนลงไปลงไปแล้วก่อน
โอ้ครับผม
เฮาต้องเก็บไว้ทีละยังจะ6งวด6งวด7งวดว่าเฮาสิเขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้ เฮาลองเข้ามาเบิ่งแล้วสุดท้ายหมู่
ครับ
เฮาสิมารวมมึงสุดท้ายหมู่มันจะค่อยเขาค่อยของสิแต่ว่าก็มันจะอยู่ในนั้นแหละ
แต่ยัง
คนนี่บ่รู้เรื่องดอกว่ามันสิเข้าอยู่ในนั้น
ไม่เคยพลาดเลย
นั่นล่ะบ่เฮ็ดไว้นั่น
มันจะมาตัวหนึ่งหรือสองตัวครับพ่อ
เรื่องเที่ยวมันก็จับคู่กันออก
อ๋อ
มันหนึ่งเนี่ยมันจับกันออกได้1กับ2มันว่าล่ะ
ครับผม
นั่นแหละ
อ๋อมันจับคู่กันออก
จับออก1 2 2 1แล้วมันก็มี6
บางเทื่อก็มาตัวหนึ่ง
3ตัวหนึ่งอยู่นั่นเป็นหลักสิบบนอยู่แล้วส่วนมากมันนี่เป็นหลักสิบบนมาทุกงวดอยู่นั่น
อันนี้คือหลักสิบบน
หลักสิบบนเบิ่งไปเบิ่งเบิดกูงวดมันเป็นหลักสิบบนมากูงวดวะ
โอ้ใช่ครับผม
นั่นละ
เดี๋ยวจะให้ FC ดูเป็นตัวอย่างแป๊บหนึ่งเอาพ่อยกพ่อยกอธิบายให้ฟังหน่อย
ถ้ามันสิออกวัน3นี่ มันเป็นยากก็ได้พอรู้อยู่ว่าเลข
พ่
5ตัวมันบ่ติด3จักตัว
อยกสูงๆนะพ่อ
แม่นบ่
ค่ะ
นั่นแหละ
พ่ออธิบายอันบรรทัดแรกหนะครับที่งวดเมื่อกี้เนี่ยครับ
เพราะว่าเฮาต้องหาข้อมูลงวดแรกๆนี่ มันมี2มันมี1 2 4 6
ครับ
2 4 6 9 2 4 6 7แม่นบ่
2469ครับพ่อ
นั่นละ
มันออก63กับ 21
มันออก6 3กับ2 1มันติดอยู่นั่นมันติดล่างก็มีส่วนมากมันติดล่างตัวนึงอ้ยู่แล้วอยู่นี่นั่น
โอ ส่วนมากมันจะเป็น10บนใช่ไหมครับ
สิบบนนี่สิบบนนี่มาทุกงวดแม่นว่า แม่นมันติดทุกงวดไว้อยู่ในนั่น
โอ้ครับผมครับผม
มันต้องมีข้อมูลเบิ่งนี่ว่าเฮาสิเฮ็ดเอานี่
บางทีมันก็มาตัวเดียวใช่ไหมครับพ่อ
มันว่าตัวนึงแต่ว่าส่วนมากมันก็ มันบ่ขยับกันออกเบิดดอก
10บน
สิบบน คือมันออกมาที่มันว่ามันมีสี่ว่า
ครับ
มันเบิ่นมามันเป็นหลักได้ก็ได้เมื่อไหร่ นี่ละเลขมันที่ว่ามันเบิ่นมามันออกที่สี่มากับ มันสิเป็นหลักหน่วยหลักสิบก็สร้างมันคือว่ามันเป็นเบิ่นเลขตัวเดียวกัน
ครับ
หลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้แม่นว่า
อ
คืนว่าเราเข้าใจว่าเลขมันเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยจังไดมันเบิ่นมาเลขสองตัว
ม อันนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
บ่ได้บอกได้ว่าบ่มันบ่เคยให้คนเบิ่งดอกเพราะว่า เฮาที่ว่ามันสิเข้าคุงกันบ่คิดว่าจังซี่นะ
ทำไมไม่มาออกตั้งแต่ที่แรกพ่อ
นี่แหละ
โอ้เสียดายเนาะ
พอจะหาวงจรไว้แบบนี้แหละ
มันถือว่าประหยัดงบเลยพ่อมันมาตัวหนึ่งหลักสิบบนมันก็ยังประหยัดงบได้ตั้งเยอะ
คนยังเข้าใจว่าบ่เปลี่ยนจังซี่สมมุติว่าจับหลักสิได้ตัวเดียว
ครับ
สิไปรูดอันนี้รูดบ่ถือเขาบ่ถือคือเขามันหลักหน่วยก็มีเด้ สมมุติศูนย์ไปซื้อจะรูดบางเนี่ยเขาซื้อเลขหลักศูนย์สู้หลักศูนย์มันบ่มีศูนย์มันบ่ติดดอกแม่นบ่ล่ะ
แต่โอกาสนี่ภายใน5ตัวเนี่ยจับคู่กันมานี่มีนะพ่อเนาะ แต่ถ้า10บนเนี่ยคือมาประจำใช่ไหมครับพ่อยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับ10งวดเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องที่แล้วมันบ่ทันได้ผิดจักเที่ยอยู่แต่ว่าเฮาพยายามเก็บเอาไว้เป็นเบิ่งซื่อๆ
โอ้ไหนขอลูกดูหน่อยครับ
แต่ว่างวดหน้านี่ เบิ่งออกก่อนว่าสิมีตัวใดแน่จังซี่นะ
ครับ อืม ก็คือว่า
ทายเอา ไปเบิ่ง
อ่า
พอว่าได้แท่งดอก
โอ
แต่ว่าส่วนมากสิมาจับจุดเอารถนี้แต่เฮาบ่มีหลักนั้นเบิ่งเฮาเฮ็ดบ่ได้คือเก่า
้ ครับ
เฮ็ดเอา
ก็ คือว่าพ่อนี้ไม่หวงสูตรนะพ่อเนาะหรือว่าใครอยากได้ หลักสิบบน
ถ้าเล่นแน่ๆเล่นหมดเนี่ยนี่อย่างวัดอุดรนี่มาเล่นเลยว่าเลขที่นั่นเป็นหลักสิบแน่นอนตัวนึง
สามารถทักหาคุณ โอ้ถ้าเบอร์ถึงนี่ไม่กินข้าว9วันบอกพ่อ
เชื่อว่าพอเฮ็ดว่านี่พอฮู้จักได้ว่าเลขมันบ่ติดอยู่นั่นจักตัวมันสิบ่ออก33นี่จังได๋
เออ
แม่นบ่ล่ะ
งวดนี้ไม่มี3
มันบ่มีดอก
ถ้ามันมีล่ะพ่อ
มันสิมากับตัวใดเลข3อยู่นั่นมันบ่ถือดอกเลขมันมาตัวบ่แห้งแล้วแม่นบ่ล่ะ
มันดับเหรอครับพ่อ3 เนี่ย
มันดับบ่แห้งแล้ว
โอ้ถ้าเกิดมันมาเฮ็ดจังไดเนี่ย
เฮา มันบ่เคยมันบ่สอบมาดอก เลขพอฮู้จักตัวมันตายอยู่
อันนี้คือดับส่วนตัวพ่อสมปองเนาะ
ครับ
ก็คือว่า
แม่นสูตรดับมันเฮ็ดไว้มันก็บ่เข้า
ครับ
แต่ว่ามันก็ดับมานี่มันบ่ใครพัวมาให้เฮาเห็นจังซี่นี่ ยากกว่านี้พอเฮ็ดเบิดปีนี่เลขดับมันสิบ่เกินมากงวดนึงดอกได้บุญที่นี่เห็นบ่ล่ะ
อืม ครับ ที่ว่าจะไม่กินข้าว9วันเลยบอกพ่อ
นั่นล่ะ มันสิโผล่มาเลขดับ3 นี่
ทำ ไมเงียบล่ะทีนี้
คือเลขพอ5ตัวน่ะมันมีติดจักตัว มันมีส่วนสิเขามาติดเฮาได้ไปซื้อ13มันก็บ่ถือดอกเลข
โอ้ ครับ ครับผม
นั่นว่าล่ะ มันบ่ถือดิมันจะออก63มันก็บ่ออกตัวเก่าอยู่แล้ว
อืม ครับ
คิดว่ามันบ่ถือมันเปลี่ยนไปบ่ได้ดอก
อันนี้คือเลขของพ่อที่ให้มาวันนี้คือ10บน ใช่ไหมครับพ่อ
มันเป็นซั่นล่ะ
10 บนนี้ออกทุกงวดเลยจะมาตัวหนึ่ง
นั่นล่ะ
เอางวดนี้พ่อทำให้ดูหน่อยครับมันมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
นี่ล่ะมันก็มีเท่านี้ล่ะมี 4ตัวนี่ล่ะ
เอาเขียนให้หน่อยครับ
มันก็มี0มี2มี4มี6ว่านี่มี7แต่ว่า2ตัวนี้ลงล่างแน่นอน
อ๋อหก
6 กับ7แต่ว่าเลข3ตัวนี่มาบนนี่มาบ่พลาด0
หก
2 4มาหลัก10บนตัวนึงมาแน่นอน ถ้าเรียกได้เลยว่าเลขอยู่นี่มาหลัก10แน่นอนตัวนึง
0 2 4นี่นะครับ
วิ่ง วิ่ง 0วิ่ง 2วิ่ง4จั่งซี้บ่พ่อ
0 2 4 5เที่ยวมันจับกันออกมันเคยจับกันออกอยู่มันจับออกกันออกหลายเที่ยวแล้วตามโทเนียมอยู่นั่น
ครับ
เห็นบ่ มันออก06มันก็ออก62มันก็ออกอยู่ใน3ตัวอยู่นี่เบิ่งใหม่ๆดูมันออกน้ำกันบ่มันออกน้ำกันก็ได้
ครับ อืม ครับมีสิทธิ์มาด้วยกันนะพ่อเนาะ
มาสิทธิ์มีสิทธิ์ได้มาเยอะแล้วนะ
แต่ว่า6กับ7 นี่ไปล่าง
พอได้ว่าเลขอยู่นี่สูตรของว่าเฮ็ดไว้มันมีจังซี่ คือเลขของเฮ็ดออกมามันมาติดกับอยู่นี่ตัวนึงว่า เลขมันที่ว่ามันออก63จังซี่
ครับ
มันก็เลยมี4มี5มี6กับ7จังซี่เลขนี่
ครับ
เลขพอแบ่งออกได้เลยนี่ตัวนี้ก็เป็นเลขกลางอยู่แล้วสองตัวนี้ต้องมาหลักสิบบนตัวนึงนี่4กับ3 4กับ5เลขบ่มี5ก็เป็น4ตัวแล้วมันนี่หันบ่มีมันบ่มี5หันว่า อยู่นั่นบ่มี5เด้นั่น
อืม จ้า
เขาก็เลยว่าเลขอยู่นั่นนี่เลขไปว่ามันบ่มี5
ครับ
ถ้าเราเลขนี่มันบ่มี5มันก็ตรงกับ4ตัวเดียวของเขาอยู่นี่มันเป็นหลักสิบอยู่หรอ มันก็เป็นเห็นตัวเลขแม่นบ่ล่ะ
อืม
คือเลข6คันมันมาก็เป็นเลขกลางเป็นหลักสิบบ่ดี มันสิเป็นจังซั่น
จ้า
งวดนี้ตัวไหนครับพ่อย้ำอีกสักรอบหน่อยครับมีศูนย์อะไรนะฮะ
เฮา มันมี0 2 4
ครับครับ
6 7 6กับ7ก็ต้องเป็นเลขล่างหลักสิบ
โอ
หลักสิบล่างคือเลข6ขนาดนั้นมันเป็น7ดอกเลข
้ ครับ6 7นี่ก็คือว่าเป็น10ล่าง
เป็น10ล่างคันเฮามา6เฮาก็มา7แต่ว่าเลข7มันก็เป็นยากกูเด้
ครับ ก็คือ
เพราะว่ามันก็มาตรงกันอยู่นี่อยู่ดอกว่าเลขก็มีตรงของเขาอยู่นี่คือเขา นี่เลขนี่มันออกมามันสิตรงกับเขานี่เพราะว่าเฮ็ดไว้มันก็ตรงของเขาเบิดกูตัวอยู่นี่นี่
ครับอันนี้ก็พ่อเปิดเผยเป็นครั้งแรกนะครับ
มันว่า
FC ครับผม อ่า
คือเลขพอสี่ตัวมันตรงของเขาเบิดนี่เลขเขามานี่เลขลอตเตอรี่เขาเบิ่งมาเบิ่งนี่มันว่า
จ้า
ครับ
มันจะออกมาลักษณะนี้งวดต่อๆไป มันจะมีเลขสามตัวมีเลข
เลขในใบเรียงเบอร์น่ะบ่พ่อ
หน้าเลข มีใบเลี้ยงบัวอยู่นั่นมันสิมีรางวัลของเขาอยู่แต่ว่าคนบ่เขาได้เบิ่งคนละคนว่าเลขว่าเขาไปรูดหลักศูนย์ เลขมันสิติดศูนย์อยู่บ่เลขอยู่หลักหน่วยมัน
อื
เพราะว่ามันเป็นว่า
มครับผม อันนี้คือ
ถ้าเป็นหลักหน่วยนี่ มันจะว่าเป็นสามบนบ่เลขมันออกได้เด้เลข4 3 6 3ออกตัวเก่าก็ได้
ครับ
เพราะว่ามันมีที่เป็นเลขหลักสิบอยู่นี่ตัวนึง
อืมไหนให้ลูกขอดูหน่อยครับพ่อ
นั่นน่ะ
เนาะอธิบายให้ FC ฟังเนาะ
เขาก็บอกก็ได้ว่าเลขนี่มันเป็นหลักสิบมาคู่งวด ที่ออกก็บ่ออกก็เสียเงินถิ่มซื้อก็บ่ถือบัดมือละเลขกันเนาะ
จ้า
มี0มี2มี4มี6มี7นะพ่อเลข10บนนะครับ
หลักสิบบนล้วนๆเลยนี่
ครับส่วน6 7นี่เป็น10ล่างนะพ่อเนาะ
มันเป็นหลักสิบล่างตัวนึง
เข้ามาแล้ว10งวด
เอาเบิ่งเอาอยู่นี่ใครว่ามันผิด
ครับ เอา FC ดูนะครับเนาะ นี่นะฮะเป็นแนวทางเนาะ จุดประหยัดงบนะครับ
คนมักเรียนเลขนี่สู่พ่อบ่ได้ดอกพ่อยังจับจวนมาเบิ่งเบิด
โอ้
ถือว่าคนก็ยังว่า
เพิ่งเปิดเผยครั้งแรกใช่ไหมพ่อนี่
เขาว่าทหารเว้นหูมันก็ยังหูจัก
ครับเอาให้ FC ดู
เขาเว้ากันว่าเลข8มาหลัก10มันบ่มีเลขกูบ่มี
FC ครับคือสถิติเก่าของคุณพ่อนะครับเนาะ ครับผม นี่นะครับ
ละที่ดีมัน
เป็นเลขติดเนาะเป็นเลขติดนะครับ
เลขหลักแต่มันมาเป็น การผู้ใดมาจับเลขแล้วเราก็หนึ่งไว้สิ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับงวดนี้จะเป็นตัวนี้นะครับมี2มี4มี6มี7นะครับ แนวทางของพ่อสมปองเนาะครับยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ